สวัสดีครับทุกผู้ชมครับพบกับตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวีกับผมจำนงค์ ไชยมงคลนะครับ วันนี้ขออนุญาตเข้ามาสู่บรรยากาศรายการก่อนเวลาสักนิดหนึ่ง นะเนื่องจากว่าสักครู่ก็จะเข้าประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะก็เลยถือโอกาสเห็นประเด็น ที่เป็นประเด็นข่าว นะกรณีที่เมื่อวานนี้ศาลปกครอง นะศาลปกครองกลางนั้นมีคำสั่ง ให้เปิดรายละเอียด คดีนาฬิกาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโอ้นี่น่าสนใจมากนะครับผมว่าจะเป็น นิมิต ใหม่ นิมิตหมายอันใหม่ ที่ศาลปกครองจะมีบทบาท ในการที่จะต้อง ให้มีการเปิดเผยในรายละเอียดต่างๆ คือกรณีที่ปปช.นะไม่ชี้มูลพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะจากกรณีใดก็แล้วแต่นะครับแต่สังคมวิพากษ์วิจารณ์อยู่มากพอสมควรว่าประธานปปช.นั้นเป็นลูกน้องพลเอกประวิตร และคณะกรรมการปปช.นั้น ก็เกิดขึ้นในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจและมีการแต่งตั้งปปช.ขึ้นมา ก่อให้เกิดเป็นกระแส นะของประชาชนในการวิพากษ์วิจารณ์ปปช.มากพอสมควรในระยะนั้น นะเรื่องความไม่เชื่อมั่นหรือบางคนอาจจะพูดถึงว่าความไม่เป็นกลางหรือความไม่เป็นธรรม ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจปปช.อะไรก็แล้วแต่ แต่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ในขณะนั้นผลที่ออกมาก็คือนาฬิกาบิ๊กป้อม นะซึ่ง จากกระแสข่าวจากกระแสข่าว นะความจริงยังไม่เคยเห็นนั่นก็หมายความว่าปปช.กล่าวหาพลเอกประวิตร นะในเรื่องของการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ เรื่องแหวนและนาฬิกา นะเนื่องจากว่าไม่ได้แสดงในบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สิน แล้วก็มีผู้ไปจับภาพนาฬิกาที่อยู่ในแขนบิ๊กป้อม นะซึ่งมีเทียบกันมาออกมาเป็นหลายเรือนมูลค่าประมาณสักห้าสิบล้านบาทเห็นจะได้ ยี่สิบกว่าเรือน นะก็มีการร้องต่อปปช.เพื่อไต่สวน เสร็จแล้วนะครับจากกระแสข่าว นะหรือจากการ วิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะไปบอกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นเนี่ยนะฮะ ต่อสู้คดี ในลักษณะว่าแหวนน่ะเป็นแหวนแม่ เป็นแหวนของแม่ แล้วก็นาฬิกาที่ได้มานั้นเป็นนาฬิกาของเพื่อน นะเป็นทรัพย์ เขาเรียกว่าใช้คงรูปเป็นของเพื่อนและยืมมาใส่ นะซึ่งเมื่อยืมของเขามาก็ไม่จำเป็นต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินหรืออะไรทำนองนี้นะครับคือคือไม่ต้องแสดงอะนะเนื่องจากว่ามันเป็นของยืมมานะเป็นของยืมมาสุดท้ายนะครับกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ดังมากพอสมควรจนปัจจุบันนี้ก็ยังติดปากนะติดปากตั้งแต่รุ่นวัยรุ่น จนกระทั่งผู้สูงอายุเรื่องนาฬิกาป้อมนะแหวนยืมแม่นาฬิกายืมเพื่อน แล้วสุดท้ายนะผลก็เป็นอย่างที่คิดก็คือหมายความว่าปปสปชนั้นไม่ชี้มูลพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะ ไม่ชี้มูลพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยมติเสียงข้างมาก ก็กลับกลายเป็นว่าหลังจากนั้น กระแสสังคมก็พยายามเรียกร้องให้เปิดสำนวน หรือรายละเอียดในการวินิจฉัยคดีพลเอกประวิตรแม้กระทั่งคำให้การของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเอง แต่ปปชนั้นก็เก็บเป็นความลับมาโดยตลอด นะจนกระทั่ง The Matter นะครับสื่อมวลชนก็ไปฟ้องศาลปกครองฮะ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมว่าเป็นแนวคิดหรือแนวทางใหม่ ในกรณีที่รัฐพยายามจะปกป้อง หรือรัฐพยายามที่จะปกปิดข้อมูลหรือข้อเท็จจริง ทั้งทั้งที่มีพรบข้อมูลข้อมูลข่าวสารอยู่แต่ก็พยายามจะปกปิดสิ่งเหล่านี้ จนกระทั่งเมื่อวานนี้ศาลปกครองก็มีคำสั่งหรือคำพิพากษาให้เปิดรายละเอียดใช่ไหมครับ เปิดรายละเอียดคดี ของบิ๊กป้อม เรื่องนาฬิกาเรื่องแหวนนี่แหละครับ บอกมันต้องเปิดให้หมดในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องยกเว้นข้อมูลหรือว่ารายละเอียดส่วนบุคคล จากนี้ไปเราก็จะเห็นนะครับว่า เหตุผลที่ปปชนะเขียนรายละเอียดในการไม่ชี้มูลพลเอกประวิตรที่แท้จริงนั้นมันคืออะไร และคำให้การพลเอกประวิตรหรือคำชี้แจงของพลเอกประวิตรที่ชี้แจงต่อปปชนั้นชี้แจงกี่ครั้ง แต่ละครั้งชี้แจงอย่างไร นะแต่ละครั้งชี้แจงอย่างไรและคำชี้แจงนั้น ตลอดจนถึงคำวินิจฉัยของปปชเนี่ยนะครับ จะมีเหตุมีผลหรือไม่ประการใด จะไปเหมือนที่กระแสสังคมกระแสสื่อออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เป็นกลางหรือความไม่เชื่อมั่นของปปชหรือไม่ นะฮะศาลปกครองก็มีความเห็นว่าในกรณีอย่างนี้นะครับอย่างน้อยๆนะครับต้องเปิดเผยเนื่องจากว่าประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นบุคคลสาธารณะ และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เคลือบแคลงในสังคมอยู่มากพอสมควร นะควรที่จะต้องเปิดสิ่งเหล่านี้ นะเพื่อรักษาเรียกว่ารักษาองค์กรปปชนะถ้าปปช วินิจฉัยอย่างมีเหตุและมีผล นะประชาชนก็จะเป็นผู้ตัดสิน หรือถ้าปปชวินิจฉัยอย่างไม่มีเหตุและไม่มีผล เป็นการวินิจฉัยในลักษณะเอื้อหรือช่วยกันประชาชนก็จะเป็นผู้ตัดสิน ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับอันนี้ต้องขอบคุณศาลปกครองเป็นอย่างยิ่ง ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับ บัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและนายวิษณุเครืองามะ นะหลังจากที่ปปช.ไม่ยอมเปิด บัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของประยุทธ์และ วิษณุเครืองามเช่นเดียวกันโดยไปอ้างกฎหมายนะครับโดยไปอ้างกฎหมาย นะไปอ้างกฎหมายว่า กฎหมายปปช.ไม่อนุญาตให้เปิด ทั้งทั้งที่ตามพรบข้อมูลข่าวสารนั้น สามารถเปิดได้และคณะกรรมการวินิจฉัย นะตามพรบข้อมูลข่าวสารนั้นก็วินิจฉัยให้เปิดบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของประยุทธ์และ วิษณุเครืองามแต่ปปช.ก็ยังไม่ยอมเปิดครับ ผมเชื่อว่านะครับจากนี้ไป จะต้องมีการฟ้องเรื่องนี้ต่อศาลปกครองเช่นเดียวกัน นะฟ้องเพื่อบังคับให้ปปช.เปิดบัญชีทรัพย์สินนะของประยุทธ์และ วิษณุเครืองาม เราก็จะได้เห็นภาพต่อไปนะครับสังคมจะได้ประจักษ์สักทีหนึ่งว่า วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำไมกลัวอะไรนักกลัวอะไรหนา กับเรื่องที่ประชาชนจะรู้เรื่องทรัพย์สินของตนเอง ทั้งทั้งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นยึดอำนาจมานะครับครองอำนาจในการยึดอำนาจอยู่ห้าปีกว่าจะมีการเลือกตั้ง นะแล้วก็เขียนกฎหมายกันเพื่อปกป้องตัวเอง นะนายมีชัยฤชุพันธ์ นะ ตอนนั้นจะเป็นอะไรนะ ของมหาลัยอะ นายกสภามหาลัย พอเขาจะให้แสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินรีบโดดลาออกอันนี้ขนาดผู้ร่างรัฐธรรมนูญนะครับ และก็ได้ร่างกฎหมายเพื่อช่วยเหลือพลเอกประยุทธ์ช่วยช่วยเหลือนายวิษณุเนี่ยแหละครับในการที่ไม่ต้องเปิดบัญชีทรัพย์สินคือเก็บเป็นความลับปิดซองไว้ นะหลายคนก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะไปกลัวอะไรครับถ้าคุณสุจริตอย่างที่คุณว่า คุณบอกไม่มีการทุจริตไม่มีคอร์รัปชันอย่างที่คุณว่าแล้วคุณจะไปกลัวอะไรคุณก็ให้เขาเปิดสิครับปปช.บอกว่าถ้าเปิดไปกลัววิษณุกับประยุทธ์จะฟ้องคุณก็ทำหนังสือถึงวิษณุหรือเอ่อทำหนังสือถึงเอ่อทำหนังสือถึงปปช.ดีครับทั้งคู่ บอกว่าเปิดได้เลยผมไม่มีปัญหาอะไรทำไมไม่ทำ นะผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไปสื่อจะต้องฟ้องต่อศาลปกครองเนี่ยแหละครับ เพื่อบังคับให้ปปช.ต้องบังคับนะครับปปช.เนี่ย ไม่บังคับไม่เปิดหรอกครับบังคับให้ปปช.เปิดบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของประยุทธ์จันทร์โอชาและวิษณุเครืองาม เพราะประเด็นหลังจากนี้ ก็จะมีเรื่องเงินห้าล้านตามที่สสวิสารเตชะธีรวัฒน์อภิปรายในสภา นะเรื่องแจกเงินห้าล้านตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากนะครับฝ่ายค้านมีพยานหลักฐานที่ค่อนข้างชัด ฝ่ายค้านมีพยานหลักฐานที่ค่อนข้างชัดผมพอทราบนี่นะครับ นะเนื่องจากผมก็ดูแลอยู่พอสมควรเนี่ยนะ ค่อนข้างชัดครับ ค่อนข้างชัดเลยทีเดียวล่ะ นะคุณสุทินคลังแสงแง้มแง้มออกมาเช่นเดียวกันนะฮะเฮ้ยมันมีคลิปเสียงนะโว้ยอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะมันประยุทธ์จันทร์โอชาจะไปบอกว่าเฮ้ยผมเป็นผู้สุจริตไม่มีหรอกไอ้เรื่องอย่างนี้ผมไม่มีก็ค่อยพิสูจน์กัน แต่ที่แน่ๆจะต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเปิดเผยแล้วครับต่อสาธารณชนปปชไม่เปิดศาลปกครองต้องบังคับให้เปิด นะเพราะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นบุคคลสาธารณะควรที่จะเปิดเผยข้อมูลในสิ่งเหล่านี้ นะครับอันนี้ต้องคอยติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายผมว่าความจริงคือความจริงครับหนีไม่พ้นหรอกครับ บัญชีทรัพย์สินของประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องถูกเปิดเผยออกมาวิษณุจะต้องถูกเปิดเผยออกมาว่ามีเงินกี่ร้อยกี่พันล้านกันจริงหรือไม่เพียงใด นะฮะอันนี้สังคมก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตเข้ามาในระยะเวลาสั้นๆบอกกล่าวกับท่านผู้ชมว่าจากวันนี้ไปเราจะได้เห็นความลึก ในสำนวนปปช.ที่ ไม่ชี้มูล อ้าวความผิดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ คดีนาฬิกายืมเพื่อน แหวนยืมแม่ จากนี้เราจะได้เห็นกันครับ นะต่อให้ ผลออกมาอย่างไงก็แล้วแต่นะครับผมว่าจะต้องมีผลต่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแน่นอนพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ก็แหมนะครับก็ยังบอกว่าจะอุ้มธรรมนัสอยู่เป็นเลขาอันนี้ก็น่าจะเป็นเกมเกมหนึ่งหรือไม่นะครับ เกมเขาเรียกว่าเกมสะกิดใจพลเอกประยุทธ์ นะประยุทธ์เนี่ยไม่เอาธรรมนัสแต่ประวิตรเอาธรรมนัส นะมีการประชุมกันที่สภาผู้แทนราษฎรชั้นหก นะใช้ห้องประชุมของสภาที่นี่ นะหลายคนก็ยังวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเอ้าเฮ้ยคุณประชุมพรรคเนี่ยคุณจะไปใช้สถานที่ของสภาได้อย่างไร นะอันนี้ก็จะเป็นกระแสอีกกระแสหนึ่งนะครับ นะที่ประชุมในสภาผู้แทนราษฎรมันเป็นของหลวงแต่การประชุมพรรคมันเป็นเรื่องของพรรค นะแม้จะมีสสมากแต่ว่าคุณใช้คำว่าประชุมพรรคเนี่ยมันไม่ได้ นะแล้วคุณเรียกคนของพรรคมาประชุมที่สภาเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่อันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นกันต่อไปนะครับเอาละครับวันนี้ผมจำนงค์ ไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการกดไลค์กดแชร์ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ